เวลามีคนถามว่า Labradorite ช่วยเรื่องอะไรใช่ไหม ข้อที่หนึ่งเลยก็คือมันเป็นหินที่มีแสงในตัวเองนะครับ อย่างที่เรากำลังจะดูกันเนี่ย มันจะช่วยแสงของสว่างที่มาจากหินเนี่ยมันจะช่วยเคลียร์พลังงาน ของจิตใจของอารมณ์ของสนามออร่าของเราได้ดีมาก แล้วก็ อันที่สองเวลามันช่วยเคลียร์สิ่งต่างๆในสนามออร่าเราเนี่ยก็หมายความว่า มัน ช่วยล้างพลังงานลบ ช่วยปกป้องพลังงานที่ไม่ดีที่จะเข้ามาได้ด้วยนะครับ อันที่สามก็คือว่า มันเป็นหินแห่งปาฏิหาริย์ช่วยขยายพลังอำนาจในการ เนรมิตในการอธิษฐานในการอะไรของเรา จะคล้ายๆ clear quartz แต่ว่ามันจะไปเสริมกับพวก clear quartz นะมันจะไม่ทำงานโดยตรง มันจะทำให้จิตของเรามีพลังมากขึ้นเพราะว่าออร่าเราแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็มันจะช่วยให้สิ่งต่างๆที่เราอธิษฐานเราปรารถนา มันเป็นจริงได้เร็วขึ้นนะครับ คือออกแนวปาฏิหาริย์ว่ากันเถอะอะไรที่มีแสงสว่างจะออกแนวปาฏิหาริย์แปลกไหมโอปอก็เหมือนกันโอปอที่มีความเรืองรองในตัวเองเนี่ย กับออร่าควอตก็คล้ายๆกันกับ Labradorite เนี่ยจะมีความปาฏิหาริย์เข้ามาเกี่ยวข้องแหละ แล้วก็ ด้านบำบัดรักษามันก็ช่วยเรื่องหลายโรคอยู่เวลาหินทำงานเนี่ยผมก็จะต้องพูดถึงเรื่อง การบำบัดรักษาด้วยเสมอเพราะว่าหินทำงานกับเรามันทำงานทุกเรื่องทุกระดับนะทั้งระดับกายหยาบกายทิพย์ระดับอารมณ์ระดับจิตใจ